สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ช่องพีจุกจิกครับผมนะ วันนี้เราจะพามาดูรถแข่ง คันหนึ่งนะ หน้าตาเพิ่งตื่น นะ <laughs> ครับ เป็นของ ช่างเบนซ์ซึ่งเป็นของโรงกลึงอนุชาภูเก็ตนะครับผมนะ เราจะพามารีวิวรถแข่งนะ เราไม่เคยรีวิวรถแข่งมาก่อนนะครับผม
Okay.
จะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แรงทะลุจอ ไป นี่ทุกคนมาอยู่กับเจ้าของรถเลยดีกว่า พี่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อเบนซ์เปิดร้าน
ช่างเบนซ์ช่างเบนซ์พลังไมโล
ช่างเบนซ์พลังไมเลอเปิดร้านซ่อมรถอยู่แถวไหน จะบอกได้ไหม
อยู่ จังหวัดภูเก็ตครับ อยู่สี่แยกบางเหนียว ถนนกะซอย2
ครับ
Okay.
ครับ
ที่ร้านนี้ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็งานกลึงงานเครื่องเดิมๆรถแต่ง งานดัดแปลงทั่วไปครับ
คือง่ายๆ คือ modify
ครับ
โอเค วันนี้เราจะพามาดูรถอะไรครับ
เวฟ125ครับ
เวฟ125ว้า สุด เวฟ125นี่คือเวฟหัวเถิกรั่วยังไงครับ
หัวเถิกครับ
หัวเถิกมันเป็นตัว R หรือว่าตัว S ครับ
อ๋อไอ้นี้เป็นโครงบังลมแต่มากี้ มาแปลงเป็นหัวเถิก
อ๋อ อันนี้คือรถแข่งเลยนะ
ครับ
รถแข่งนี่คือ รางวัลที่เราภูมิใจล่าสุด ที่อะไร
ก็ งาน NGO ได้ที่3ครับ
NGO ได้ที่3โอ้โห สุดๆ วันนี้ผมต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยนะ ไม่มีถ้วยมาชมนะ รถนี้คร่าวๆสเต็ปอะไรครับ
อันนี้เป็นอ๋อไอที่ว่าได้ที่3ไม่ใช่งานอินโจงานของ
ไม่ใช่
UDR
อ๋อ UDR
ใช่จำผิดครับ
อ๋อ
UDR
โอเคก็
650 เมตร
650 เมตรอ๋อไล่ยาวนะ
ครับ ครับไอยาว
อ๋อไม่ใช่แบบ402 เมตร 201 เมตรไม่ใช่นะ
ครับ ไม่ใช่
600
ครับ
อ๋อไล่ยาว เวลาที่ดีที่สุดที่เราภูมิใจที่สุด รายการไหน
ก็ไม่ได้จับเวลาครับอันนี้วิ่งเป็นวิ
เป็นวิ
ครับ
อ๋อ
ของงาน UDR เป็นวิ่งเป็นวิ
กี่วิได้
อันนี้หลับเข้าเส้น
หลับเข้าเส้น
เกียร์ครับพอใส่เกียร์4ก็ตัวขี่ว่าวเกียร์
ว่าวเกียร์
ครับว่าวคด
เสียได้คือเราก็ต้องมา
ได้รับเข้าเส้น ก็อยู่17 กว่า
17เยโด คือทำปุ๊บเราต้องมากลับมาร้านต้องแบบคิดค้นหา
ใช่
วิธีใหม่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคมาเรามาดูกันเลย โชคเนี่ยเป็นโชคเดิมหรือว่าโช
ชุดเดิมครับ
คเดิมกลึงมาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ากลึงด้านหรือว่ากลึงเงา
ครึ่งด้านครับ
กลึงด้าน ถ้าเด็กๆอยากมากลึงแบบนี้เท่าไหร่ได้
ก็400 บาทครับ
400 บาทโอเคราคาไม่แพงนะทุกคนนะ ดุมก็จะเป็นดุมย่อยไหมครับ
ครับ
ดุมย่อนี่แท้หรือเปล่า
ไม่แท้ครับของโบชิ
โบชิ โบชินะ
ของแต่งทั่วไปครับ
ได้มา เท่าไหร่ดุม
อันนี้รู้สึกว่าหน้าหลังก็1,000 กว่าบาทพันปลาย
หน้าหลัง อ๋อพันปลายๆนะราคาก็ไม่แรงนะขอบก็จะเป็นขอบสีน้ำเงิน
ๆครับ
ยี่ห้ออะไร
ปันไซครับ
บันไซบันไซหน้าอะไร 1.4 หรืออะไร
12ครับ
12นะสำหรับรถแข่งเลยนะ
ครับ
12ก็ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม สีน้ำเงินสวยๆโอ้ยชินจังด้วย <laughs> เอามาดูชุดสีเป็นชุดสีเทา
ครับ
ชอบสีเทา
ใช่ชอบสีเทา
ชอบสีเทาจุกฉลกว่างั้น
ครับ
คือ แรกๆเลยเป็นสีอะไร
แรกก็สีเทาเลย
สีเทาเลย
มาก็สีเทา
นี่เขาเรียกว่าเทาอะไร แบบนี้
อันนี้เป็นเทามุกครับเทาเม็ด
อ๋อเทามุกเทาเมดนะ
ครับ
โอเคเบาะเป็นของใครครับ
ของสวนหลวงครับ
สวนหลวงชื่ออะไรครับ
เนี่ยครับชื่อกัด
อ๋อ
เจ้าของชื่อกัดสวนหลวง
กัดสวนหลวงอ๋อถ้าพี่กัดดูก็สปอนเซอร์ผมได้นะ <laughs> ครับบอกนะ
ครับ
ก็เป็นโครงนะคือจะบอกท่านผู้ชมก่อนรถแข่งคือไม่มีอะไรแต่งมากนะครับนะมีแค่เล็กๆน้อยๆคือที่เด็ดคือเครื่องเดี๋ยวเราจะมาชมที่หลังดีกว่าเอาปั๊
ปั๊มเดิมครับ
มเดิมเวฟ
ครับเรียบร้อยผ้า
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับใช่
ปั๊มเดิมเวฟนะครับจานเวฟใช่ไหม
ครับ จานเดิมวิลลิ่ง
อันนี้คืออะไรสายอะไรเนี่ย
นี่สายของธรรมดาครับของสาย ของอื่นธรรมดา
อ๋อเอิญธรรมดาธรรมดา
แม่ของแท้
อันนี้คือเจาะทำไมอยากทราบ
สวยงามครับ
อ๋อเจาะสวยงามโอ้โหเจาะสวยงาม ทุกคนดูสิสวยนะ นี่ประมาณนี้เลยเป็นสีเทามุกนะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็จะเป็นปอบเห็นเดิมหรือเปล่า
อันนี้ปลอกแฮนด์ของเพไลครับ
เพไลท์ราคาแพงไหม
รู้สึกว่า100 กว่าบาท
100 กว่าบาทโอ้ยราคาจับต้องได้นะทุกคน ปั๊มจะเป็นปั๊มเดิมนะทางนี้ เนี่ยทีเด็ดเลย ท่อเนี่ยสำนักไหน
ไทยครับ
<laughs> อะ
ไทย
ผ่าเองสำนักไหน ทุกคนดูตาสำนักไหนครับผมผ่าเอง
ครับ
ผ่าเองดูรู โอ้โห ข้อมือผมยังเข้าได้เลยทุกคน นี่ ประมาณนี้เลยคอท่ออันนี้คือคอท่อเราทำแบบสเต็ปโดยตรงตรงรุ่น
ใช่ ครับ
ผ่าเองเก่ง ช่างก็แบบนี้ทุกคนนะ ท่อผ่าเองโช้คเป็นโช้คของอะไรครับ
เป็นของGP Speed
GP Speed ราคาเท่าไหร่ได้พี่
อันนี้พันปลายๆครับ
พันปลายๆหนึบไหม
หนึบนะ
หนึบอยู่นะไหนลองยกให้ผมดูหน่อยดิ โอ้โห อันนี้เห็นผมเห็นเขาใช้กันคือจะเป็นของแกสซี่
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่เอาแกสซี่
แกสซี่ตอนนั้นสู้ราคาไม่ไหว
สู่ราคาไม่ไหวคือ
ใช่ใช้ของธรรมดาไปก่อน
อ๋อคือง่ายๆง่ายๆคืองบเรามีแค่นี้ทำแค่นี้ไปก่อนโอเค
ใช่
บางคนหลังก็จะเป็นเจาะ
ใช่
เช่นเคย เจาะสวยงามหรือว่าไล่เบา
เจาะอันนี้ไล่เบาครับ
ไล่เบา <laughs> ไล่เบาอย่างกระเป๋าตังค์ใช่ไหม <laughs> นี่ก็ไล่เบาประมาณนี้ยาง เป็นยางของอะไรครับ
ก็ IRC ตัวแข่งครับ
ตัวแข่งเลยนะRC ต้องเข้าผมแล้วนะ60ถ้า80
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ขอบล้อหลังเป็นสี
สีแดงคิงกุครับ
คิงกุ หน้ายางเท่าไหร่เอ๊ะหน้าขอบเนี่ย
13ครับ
13ข้างหน้า12
ครับ
อาร์มจะเป็นอาร์
อาร์มิเนียม
มิเนียมย่นไหม
ของ
หรือว่าทรงเดิม
อันนี้เดิมๆครับทรงเดิม
อ๋อทรงเดิมแล้วก็เขาเจาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ไล่เบา เรามาฝั่งนี้ต่อเราจะเข้าเรื่องเครื่องแล้วนะทุกคนอดใจแป๊บหนึ่งสเตอร์เป็นสเตอร์ของอะไรครับพี่
สเตอร์ ของเดิมๆเลยครับสเตอร์หน้า
สเตอร์หน้าเดิมๆอ๋อซีนะ
ครับมากึ่งเองเป็น415 แล้วสเตอร์หลังก็ รู้สึกว่าเป็นของแต่งเนี่ยครับยี่ห้อ
ยี่ห้อใครอ่านออกก็คอมเมนต์มานะทุกคนนะโซ่อะ
โซ่ตัวนี้ RK ครับ
อ๋อ RK
415
เขาใช้แข่งกันนะ
ใช่ครับ
เป็นโซก RK นะครับนะ ข้างหน้าก็จะเป็น14หรือ13สเตอร์หน้า
15ครับ
15 15เลยนะ ดูคันเกียร์มีติดเดียวเนี่ย ดู stand ตาโอ้โคตรน่ารักอ่ะ อันนี้คืออะไรปุ่มเนี่ย
อันนี้ off run ครับเปิดปิด
off run เปิดปิดคือสตาร์ท
ครับ
อ๋อสตาร์ทอันนี้
อันนี้วัดแบต
วัดแบตอ๋อคือเราจะได้รู้ว่าแบตเราใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่
อ๋อคือรถแข่งนี้จริงไหมที่เขาว่าแบตต้องเต็มตลอดเลย
ใช่ครับ
ใช่อ๋อใช่ นี่สายครับ ประมาณนี้เลยคือง่ายๆถ้าเป็นรถกระบะคือเก็บสายไฟห้องเครื่องเงียบๆเลยนะเงียบๆนี่เรามาดู คาบูเป็นของคาบูอะไรพี่
เคเหลี่ยม34 มิลของกีหินครับ
34 มิลปาก34
ครับ ครับ
ปาก34แท้ไหม
ไม่แท้ครับธรรมดา
ไม่แท้ธรรมดาแต่ว่าจูนนิ่งอะไรนิ่ง
นิ่ง
คือเราก็มาดัดแปลงของเราเอง
ใช่ครับ
เครื่อง อันนี้คืออะไรเห็นเขาผมเห็นเขาแบบเชื่อมเยอะมากเลยผมอยากรู้ความหมายมัน
ก็ เขาเบิกฝาไคเอ้ยไอ้นี้ ฝาคัดไนท์มันไม่มีลูกปืนประคองข้อเหวี่ยง พอเขาลองมาทำมาเชื่อม
อ๋อ เขามาเชื่อมนะอ๋อ ก็ช่างนะทุกคนนะก็มีสูตรของเขานะเราจะไปเจาะลึกมากก็ไม่ได้สูตรใครต้องสูตรมันนะสายนี่คือสายอะไร
สายระบายความร้อนครับ
สายระบายความร้อนเราเจาะตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ที่จริงมันเป็น สายใส่น้ำมันเครื่องไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือเราทำแบบนี้ได้เลย
ได้ครับ
นี่ ดูในเครื่อง ท่อกี่มิลคอท่อ
คอท่ออันนี้
บอกได้ไหมบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
บอกได้ครับได้อันนี้รู้สึกว่า30หรือ32นี่แหละมันเป็นนิ้วสองนิ้วสองนิ้วสามครับ
นิ้ว2นิ้ว3ท้ายออกเท่าไหร่ท้าย
ท้ายนิ้วสามครับ
นู้ท้ายนู้นออกเท่าไหร่
ท้ายนี้รู้สึกว่า วันนั้นวัดไปเท่าไหร่นะรู้สึกว่าจะเป็นนิ้วห้านิ้วหกนี่แหละ
ใหญ่เนาะ
ครับใหญ่
คือเราทำแบบตรงสเปคเครื่องเราเลยนะ
ครับ
สวย ดีผ่านงามแจ๋ว เครื่องสเต็ปอะไรครับ
66ชัก5
66.5 เยโด สุดยอด ผ่านครับผม วิ่งอยู่เท่าไหร่นะ600อะไรนะ
650 เมตร
650 เมตร สักนิดนึงไหมจะจบคลิปแล้ว ขอฟังเสียงหน่อย ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวไปสตาร์ทลงไปเลย
โอเคไปเอาไปชมมันนู้นกันเลยไปเลยทุกคนผมเห็นของดีใต้เบาะ
Okay.
นะมาดูว่ามีอะไรโอ้โหอันนี้คือกล่องอะไรพี่
API
API <laughs> นี่เราก็ต้องจูนไหม
ทูน
จูนเหมือนกัน นี่จูนนะอันนี้เป็นของรถ125ด้วยตรงว่าไงครับ
อันนี้เป็นกล่องโซนิกครับ
อ๋อกล่องโซนิก อันนี้คือแบตอะไรพี่
มีแบตเบาครับของแต่งเป็นของพวก
แบต
รถบังคับเรือบังคับเลย
Okay.
อ๋อเขาใช้กันนะ
ครับ
ก็จะเป็นถัง มิเนียม
ใช่
ทรงแข่ง
ครับ
ประมาณนี้ใต้เบาะของดีนะอย่าบอกใครมาเราฟังเสียงดีกว่า ดูครับ โอ้โห โอเคพี่ ดับเครื่องได้เลยครับ น้ำมันออกเทนหรือเปล่า ได้กลิ่นหอมมากเลย <laughs> โอเคเพื่อน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูและเข้ามาชมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ถึง 700 ติดตามด้วยนะครับนะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม